กราบสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับผม จะบ๊ายบายทำไมเท่านั้นแหละ วันนี้เราก็เจอกันชั่วโมงที่สองนะครับ เราก็จะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนรู้ใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ช่วงโควิดเนาะครูต้องเก็บตัวอยู่ในห้องนะครับ ออกไปไหนก็ไม่ได้นะครับ น่าเบื่อมากนะครับ หักโหมเกินไปพักผ่อนก็น้อยนะครับ ตอนนี้อาการครูก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เอ่อรู้สึกว่าตัวเองหน้าสองทุ่มนะครับ หน้ามืดครับ หน้าสองทุ่มหน้ามืด อ่ะไม่มีอะไรครับ ปล่อยผ่านมันไปนะครับ ครูก็ เก็บตัวบ่อยก็มีอาการปวดหลังนะปวดหลังมากนะครับ รักษายังไงก็ไม่หายหมอก็บอกว่า รักษายังไงก็ไม่หายหรอกนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ไม่หายเนี่ยเพราะว่าครูแบกรับความหล่อของตัวเองไว้ไม่ไหววาซาน อ่ะไม่มีอะไรปล่อยผ่านมันอีกนะครับ อ่ะ พร้อมที่จะเรียนกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครูยังไม่พร้อมเดี๋ยวครูแต่งรอแป๊บนึง อ่ะโอเคนะพร้อมที่จะเรียน กันแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วอ่ะไปเลย หน่วยการเรียนรู้โอ้หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่อง รูปแบบวัสดุอุปกรณ์ในงานทัศนศิลป์ รูปแบบวัสดุอุปกรณ์ในงานจิตรกรรม งานจิตรกรรมเป็นการสร้างผลงานศิลปะบนวัสดุ พื้นผิวระนาบเช่นกระดาษผ้าใบแผ่นไม้ สีที่ผู้สร้างงานจิตรกรรมจะใช้คือสีน้ำสีโปสเตอร์สีน้ำมันสีฝุ่น สีอะคริลิกโดยใช้อุปกรณ์ในการวาดเช่น พู่กันดินสอ แปรง วัสดุปะติดหรือเทคนิคอื่นๆให้สอดคล้องและเหมาะสมกับ สีและวัสดุในงานสร้างสรรค์นะครับอ่ะ งานจิตรกรรมจากธรรมชาติสู่ลัทธิทางศิลปะของศิลปินต่างชาติอ่ะนักเรียนมาดูงานศิลปินต่างชาตินะครับงานสีน้ำมันของเขา อ่าเห็นไหม อุปกรณ์ในการวาดของเขานักเรียนมองนักเรียนคิดว่าเขาใช้อะไรวาด เขาคงไม่ใช้มือนะครับคงไม่ใช้สี เอามือไปจุ่มสีแล้วก็มาวาดวาดให้เป็นภาพแบบนี้นะเขาต้องใช้อะไรครับ พู่กันเนาะพู่กันก็จะมีหลายเบอร์หน่อยนะครับ เบอร์ตั้งแต่เบอร์ศูนย์ ไปจนถึงเบอร์ไหนอะเบอร์สูงสุดครูก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีไปหาเบอร์ใหญ่นั่นเองนะครับแล้วก็จะวาดใส่ผ้าแคนวาสนะครับดูภาพต่อไปเรื่อยๆวาดใส่ผ้าแคนวาส เขาก็จะลงน้ำหนักเห็นไหมครับ ก็จะมี แสง มีเงา มีจังหวะ นักเรียนก็ลองศึกษาผลงานของศิลปินดูนะครับ ของต่างชาติ ว่างานของเขาจะเป็นแนวไหนนะครับ อ่า ต่อไป มาดูภาพนี้นะครับ จะเป็น ภาพวาดแนวเหมือนจริงนะครับ ลักษณะของงานศิลปะเนี่ยจะเป็นแนว realism หรือ realistic นั่นเองนะครับ เห็นไหมงานศิลปะเหมือนจริงเนี่ยปกติเขาจะได้รับอิทธิพลศิลปะของไทยเนี่ยรับอิทธิพลมาจากไหน มาจากต่างชาตินะครับ การวาดภาพเหมือนจริงเนี่ยศิลปินที่เก่งจริงๆก็คือศิลปินจากชาวต่างชาตินั่นเองนะครับ แต่ศิลปินไทยของเราทุกวันนี้ก็ไม่น้อยหน้าต่างชาติเลยนะครับ มีแต่คนวาดสวยๆ โดยเฉพาะครูนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ อ่ะ ต่อไป งานจิตรกรรม จากทิวทัศน์นะครับ เรียนดู ภาพทิวทัศน์วัดนะครับ อันนี้จะเป็นภาพถ่ายนะครับ และมนุษย์ก็เรียนรู้ มองจากภาพถ่ายก็สามารถสร้างมาเป็นงาน จิตรกรรมได้นะครับ เห็นไหมเขาจะวาดรูป เขาจะลองลอกเลียนแบบนะครับ อิทธิพลก็คือเขาจะเลียนแบบมาจาก งานจริง งานจริงที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้นั่นเองนะครับ แล้วเขาก็ ใช้สื่ออารมณ์ออกมา เอามาวาดมาเป็นงานศิลปะ ลอกเลียนแบบนั่นเองนะครับ ต่อมา ทิวทัศน์สวนต้นไม้นะครับ เห็นไหมมนุษย์ก็มองเห็น ทิวทัศน์สวนก่อนนะครับ มองเห็นต้นไม้ และมนุษย์ก็เกิดไอเดียอีก เหมือนการลอกเลียนแบบธรรมชาตินั่นเองนะครับ เขาก็วาด ธรรมชาติขึ้นมานะครับ เห็นไหมนักเรียนดูภาพตามนะครับ อันนี้ครูหาผลงานของศิลปินมาให้ดูนะครับ ครูว่า นักเรียนก็คงจะวาดได้นะครับ เดี๋ยวเปิดเทอมเราก็จะมาสร้างงานศิลปะกันนะครับ ช่วงนี้ก็ใจเย็นๆก่อนเนาะ ครูยังมีอีกหลายเทคนิคเลยนะครับ ที่อยากให้พวกเราได้เรียนรู้จากครูนะครับ อ่ะต่อมา ทิวทัศน์ทะเล นี่คนก็ได้มองเห็นทะเลก่อนนะครับ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก ภาพที่เห็นสายตาที่เห็นนั่นเองก็มาสร้างเป็นผลงาน รูปเรือรูปน้ำทะเลนั่นเองนะครับ ต่อไป งานจิตรกรรม จากเรื่องราวของมนุษย์นะครับ วิถีชีวิต ขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม และ ผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ในสังคม เป็นแรงบันดาลใจสู่การสร้างงานจิตรกรรมได้นะครับ ทั้งความคิดรูปแบบและเทคนิคที่หลากหลาย นักเรียนเห็นไหม มนุษย์เนี่ยจะเห็นวิถีชีวิตของคนต่างๆนะครับ วิถีชีวิตอะไรต่างๆของคนไม่ว่าจะเป็นการอยู่ตลาดหรือการอยู่วัดอยู่อะไร หรือไม่ว่าจะเป็นพวกแม่บ้านทำงานประจำหรือคนกวาดถนน หรือประเพณีสงกรานต์คนเล่นน้ำมนุษย์ก็มีการสังเกตมีการมองและก็นำมาสู่งานศิลปะงานจิตรกรรมนะครับ เอามาวาด เพื่อจะถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกผ่านทางภาพวาดนั่นเองนะครับต่อมา งานจิตรกรรมจากเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมอันนี้ สภาพสิ่งแวดล้อมของสังคมที่มีทั้งความเป็นมาตั้งแต่อดีตนะครับ สภาพความเป็นอยู่ในชนบท ความเป็นไปของสังคมเมือง ซึ่งแต่ละที่จะมีความแตกต่างกันนะครับ เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งาน ให้เกิดความงาม แล้วก็เสนอความคิดและแสดงออกสะท้อนภาพของสังคมที่ศิลปินรู้สึกได้นะครับ ศิลปินจะรู้สึกอะไรเนี่ยเขาก็จะถ่ายทอดไปแบบนั้นนะครับนักเรียนดูภาพชุมชนชุมชนเมืองนะครับ เห็นไหมคนเดินตลาดไปมา จากนั้นศิลปินเขาก็เอามาวาด วาดเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกในความเป็นชุมชนเมือง ความเป็นชนบทนะครับ เห็นไหมเขาก็จะเอามาลอกเลียนแบบเพื่อจะถ่ายทอดความรู้สึกนั่นเองนะครับ <coughs> ขออนุญาตไอนะครับอ่ะนักเรียนดูภาพต่อไปนะครับ ภาพต้นไม้ ธรรมชาติ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เห็นไหมและศิลปินก็เอามาวาดเป็นภาพต้นไม้ด้วย เอามาสื่ออารมณ์อีกนะครับไม่ว่าเราจะมองอะไรจะไปที่ไหนนะครับ เราสามารถเก็บภาพไว้ได้ เก็บอะไรต่างๆ ความประทับใจของเราและเราสามารถเอามาถ่ายทอดเป็นงานศิลปะได้นั่นเองนะครับ หรือการก๊อปปี้ในงานศิลปะเนี่ยเราเอามา create เป็นงานของเรา หรือเอามาดัดแปลงเป็นงานของเราได้นะครับต่อไป รูปแบบวัสดุอุปกรณ์ในงานประติมากรรมนะครับ ประติมากรรมก็คืออะไรครับ คือการปั้นนั่นเองนะครับ คืองานปั้น ประติมากรรมเนี่ยเป็นการสร้างผลงานศิลปะที่มีรูปทรงกี่มิติครับนักเรียนไหนลอง ลองเดาสามมิตินะครับ คือความกว้างความสูง ความลึก สร้างสรรค์จากวิธีการต่างๆนะครับ อย่างเช่น การปั้นการหล่อหรือการเชื่อมนะครับ การเชื่อมนี่ก็เป็นงานประติมากรรมเหมือนกันนะครับ นักเรียนเห็นการเชื่อมหุ่นยนต์ไหมหุ่นยนต์พวกอะไรต่างๆ ที่ช่างเชื่อมก็ทำเป็นโมเดลขึ้นมา ก็สามารถทำเป็นงานประติมากรรมได้นะครับมาดูลักษณะของงานประติมากรรม งานประติมากรรมเนี่ยแบ่งออกเป็น ห้า ลักษณะดังนี้นะครับ หนึ่ง การปั้น อ่า เป็นการนำวัสดุที่มีความอ่อนนิ่มเช่นดินเหนียวดินน้ำมันมาผ่านกระบวนการเพื่อให้เกิดรูปทรงตามต้องการนะครับโดยอาจใช้อุปกรณ์ช่วยในการปั้นนะครับ อ่าต่อไป สอง การแกะสลัก เป็นการนำส่วนย่อยของวัสดุที่มีเนื้อไม่แข็งมากเช่นปูนพลาสเตอร์นะครับไม้เนื้ออ่อนหิน ออกจากส่วนรวมนะครับโดยจะเหลือเฉพาะส่วนที่ต้องการนั่นเองนะครับโอ้ครูก็พูดไม่ท้องโอ้ไม่ท่อง สาม การหล่อนะครับนักเรียนรู้จักการหล่อเนาะ การหล่อเนี่ยก็คือนักเรียนสังเกตหน้าตาครูนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าการหล่อนะครับ อ่ะหยอกนะครับการหล่อเป็นกระบวนการผลิตผลงานนะครับโดยใช้แม่พิมพ์เพื่อให้ได้งานที่มีลักษณะเหมือนต้นแบบและจำนวนมากนั่นเองนะครับแม่พิมพ์อาจทำด้วยปูนปลาสเตอร์ยางหรือดินน้ำมันซึ่งมาจากการปั้นแกะสลักหรือการฉลุลายนั่นเองนะครับ สี่ การเชื่อมอ่าการเชื่อมเป็นยังไงไม่ใช่การเชื่อมมะม่วงไม่ใช่การเชื่อมอะไรนะฮะอันนี้คือการเชื่อมนี่คือการเชื่อมเหล็กนั่นเองนะครับ การเชื่อมเนี่ยเป็นการใช้แผ่นโลหะเช่นแผ่นเหล็กแผ่นสเตนเลสหรือแผ่นทองเหลืองมาดัดให้อยู่ในสัดส่วนตามแบบที่สเก็ตไว้นะครับจากนั้นก็นำมาเชื่อมต่อประกอบกันเป็นผลงานนะครับสุดท้าย ห้า สื่อผสมเป็นการสร้างผลงานโดยใช้วัสดุหลายๆแบบเช่นกระดาษนะครับไม้โลหะนำมาประกอบการประสานกันทำให้เกิดความกลมกลืนนั่นเองนะครับอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนเมื่อนักเรียนเรียนรู้รูปแบบวัสดุอุปกรณ์ในงานจิตรกรรมแล้วนะครับว่าเขาใช้อะไรในการวาดนะครับนักเรียนพอจะรู้นะครับแล้วก็รูปแบบวัสดุอุปกรณ์ในงานประติมากรรมนักเรียนก็รู้แล้วนะครับว่าลักษณะของงานประติมากรรมเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่อย่างนะครับนักเรียนให้นักเรียนศึกษาให้นักเรียนสรุปมานะครับเดี๋ยวครูจะถามนะครับเดี๋ยวครูสัปดาห์หน้าเนี่ยครูจะมีงานให้นักเรียนนะครับในเรื่องเดิมนี่แหละนะครับฉะนั้นแล้วให้นักเรียนศึกษาให้ดีนะครับสิ่งที่ครูสอนไปเมื่อกี้ว่าครูได้พูดอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็จับใจความสำคัญออกมานะครับสำหรับครูก็มีสิ่งที่จะสอนนักเรียนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย